ครับสวัสดีครับ ก็เป็นงานก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับ ก็ที่ บางพระศรีราชานะครับ ตัวนี้นะครับก็อยู่ซอย บ้านหนองคา2/1นะครับ ที่บางพระอ่างน้ำบางพระศรีราชานะครับ ครับก็เป็นกำแพงรั้วลอยนะครับ ความสูงนะครับก็ ตัวนี้นะครับจากดินถมขึ้นไป1.80 เมตรนะครับ ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อก 2 เมตรนะครับ แล้วก็ 2 เมตรนะครับ ความสูงก็ที่1.80 เมตรเหมือนกันนะครับ จากดินถมนะครับ ครับก็มาอัปเดตนะครับ ให้ได้รับชมกัน นะครับ แต่ละวันนะครับความคืบหน้าของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ว่า งานประมาณไหนแล้วนะครับ ถึงไหนแล้วนะครับ แต่ท่านใดนะครับที่ ต้องการที่จะจองคิวนะครับ ก็ คอยติดตามนะครับ หรือโทรมาสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ก็รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินชุดชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่ สนใจนะครับ ก็ โทรมาได้เลยนะครับ ก็สอบถามนะครับ พูดคุยกันนะครับ จองคิวงานกันได้นะครับ ครับแปลงนี้ก็ เนื้อที่ก็ประมาณเกือบ1 ไร่นะครับ ก็ ล้อม นะครับหินรอบที่นะครับตัวนี้นะครับ ครับก็จะเป็นงานก่อ ฝานขอบโชว์ขอบหินนะครับตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ในแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ราคาก็ประหยัดนะครับตัวนี้นะครับ
โอเคต้องไหมนะ เดี๋ยวมาพิมพ์ไว้ตรงไหน
เป็นรั้วได้ทั้งรั้วหินนะครับ
ไปฝากกันไปฝากไปไปไป ไปฝากที่มันเก็บกันนะ
ได้ทั้งความแข็งแรงและความสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ นึกถึงช่างฝีมือดีๆก็ต้องนึกถึงงานช่างนุพัทยานะครับ
ตาลิงครับ กู 185 เนี่ยตาลิง
การันตีนะครับ เรื่องความสวยงามความแข็งแรงครับ งานดีงานไวงานเร็วงานแข็งแรงนะครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ